มาดูความยาวครับเก้าสิบห้าเซนสบายเลย นะครับดูนี่ เก้าสิบห้าเซนสบายสบายนี่ดูป้องนี้นะครับ ก็น่าใกล้เคียงกันครับประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ เซนเก้าสิบเซน กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่สวนไผ่ Nanaaphan หนองชะอมครับ อยู่กับกอไผ่นวล นะครับ หลายท่านเรียกไผ่นวลที่นี่เรียกไผ่นวลจักตอกหรือบางคนเรียกไผ่ตาปู หรือบางทีเรียกว่าทางอีสานบางครั้งเราไปเรียนรู้เขาเรียกว่าไผ่ไผ่ซอด บางคนเรียกไผ่ซึมนะผมก็ไม่รู้มันเรียกทำไมมันเรียกหลายชื่อกันเหมือนกันบางคนเรียกไผ่พางก็มี ไผ่พางไผ่ซึมไผ่ซอดนะครับเอาไผ่ตัวนี้เพื่อจักตอก แล้วก็ลำเนี่ยเขาไปจักตอกแต่หนอกกินได้นะ นะครับเห็นขึ้นอยู่ทางแถบทางอุบลทางอะไรที่เขาที่เขาไปถ่ายมาเราเห็นเอ้าไผ่ตัวเดียวกับบ้านเราซึ่งบ้านบ้านเราเรียกไผ่นวลจักตอกหรือไผ่นวลนะครับ นะครับนี่ตัวนี้อ่าก็ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้งานกันที่แถวแถวพนัสนิคมเอาไปใช้ทำงานฝีมืองานละเอียดทำฝาชีนะครับตัวนี้จะมีดูนี่นี่ดูหลักการเขาเห็นไหมครับใบเขาจะมีไฟฝอยมีขนตามซอกใบ ว่าลุงก็จะชอบดูตรงนี้ว่าเวลาต้นพันธุ์มันนะเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับพอดีมีท่านหนึ่งสนใจอยากจะได้ตัวนี้ก็ข้อดีของเขานี่มาจากเมล็ดแล้วนะเอากอนี้เป็นเกณฑ์ก่อนกอนี้มาจากเมล็ดแล้วน่าจะปีที่เจ็ดครับถ้าเราจำไม่ผิดผิดบวกลบก็ไม่เกินหนึ่งปีสองปีประมาณนี้เราก็จำจำเอานะครับนี่ก็ได้มาปลูกไว้ข้างห้องน้ำเลยครับแต่ว่าพอมันปลูกไปออกมามันก็เริ่มบังแล้วนะเรามีหลายกอนะครับอาทีนี้จะให้รู้จักอีกกอหนึ่งด้วยเลยดีกว่าไหมนี่คือบางทีเราเรียกว่าไผ่นวลหรือว่าไผ่ชุงยีไทย เออเอออันนี้ลุงมาตั้งเองนะอันนั้นชุงยีเมืองเมืองนอกของแท้มันต่างกันอันนี้คือโคนมันมนมนเป็นสีน้ำตาลแต่อันนี้เขาเขียวตั้งแต่โน้นมาเลยมันสวยคนละแบบแต่ถ้าให้ลุงชอบก่อนนะลุงชอบไปตัวชุงยีจีนเพราะมันสวยตั้งแต่โคนเลยอ่ะทีนี้วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับจะขุด พอดีมีท่านหนึ่งต้องการนะครับเราก็ต้องมาขุดชำไว้ก่อนเพราะว่าหน้านี้มันหนาวแล้วเนี่ยลุงที่บ้านลุงมันหนาวแล้วนะครับมันจะคำว่าหนาวนี่ถ้ามืออาชีพเขาจะเลยเขาหลีกเลี่ยงเลยเขาไม่ทำการขยายพันธุ์เพราะว่าไผ่มันจะตายไผ่มันจะมีโอกาสน็อกนะแต่แต่อ่ะถ่ายไปหน่อยก็ได้เห็นไหมครับเราก็จำเป็นต้องทำแล้วก็ต้องใช้วิธีนี้อบเอาอะไรเอาเห็นไหมครับอ่ะเราจะทำวิธีนี้แหละครับอ้าวเดี๋ยวเราจะขุดแล้วครับนะครับก็อุปกรณ์ก็คือเสียมนะครับ แล้วก็มีด แล้วก็อ่าพวกนี้ครับนี่ก็แต่งมันก็ธรรมดาครับอุปกรณ์เห็นไหมครับ นี่ นะอุปกรณ์ที่เรามีนะครับสามสี่อย่างแล้วก็เสียมเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับเราก็ดูทำเลที่มันห่างๆหน่อยที่กอมันสามารถที่จะ อันนี้ไม่ได้ลดน้ำเท่าไหร่มันก็น่าจะ แห้งๆ โอ้โห ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะแต่นี้น่าจะลอย ตอนนี้น่าจะลอยเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดาไม่ถูกนะว่าแกนมันอยู่ฝั่งไหนอ่าลุงจะคุยให้ฟังก่อนนี้นะ เป็นเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับการการขุด ขุดไผ่ นะอันนี้แกนเราจะต้องตัดออกนะครับแกนทีนี้แกนเนี่ยมันจะมีเดาครับเดาว่ามันมาจากตรงไหนนี่เอามาดูครับมาดูมือ อันนี้น่าจะใกล้สุดเห็นไหมเนี่ย เงานี้เห็นไหมนี่นี่ เราก็คงเดาว่ามันน่าจะมาจากมุมนี้นะแต่อันนี้บางทีมันก็รอบเลยมันมีหนอออกไปแล้วไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดหมดแล้วครับเอาเอาหลบไปครับ ไม่ยากเท่าไหร่เลยดูแล้วลอยๆอันนี้ถ้าเกิดจะให้ง่ายก็มีคนแนะนำว่าควรตัดปลายก่อนอ่ะโอเคเชื่อครับ หนาดีด้วยนะครับ หนาดีด้วย เอาไว้จักสานจักตอกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดตอก อ่านี่ครับสภาพครับครับนี่มันก็อ่อนนะ ในช่วงนี้อ่อนไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อ่าโอเคเดี๋ยวเราก็ ค่อยมาจัดการกับมันอีกทีนึง อ่าทีนี้เป็นแบบนี้แล้วนะเราก็ ติดแล้วครับ ระวังนะ แม่นๆหน่อยแม่นๆหน่อยที่ นี่เรียบร้อยอุ้ยฝาส้วม อ้าวเว้ย แตกปะเนี่ยไว้แตกสักนิดหน่อยไม่ดีอ้าวมาดูครับทีนี้เราก็มาตัดแต่งครับ มาตัดแต่งครับมาดูการแต่งครับ โอ้โหอันนี้นะรอดแน่นอนเพราะไงรู้ไหมตาจากฝั่งนี้ก็มีตาจากนี้ก็มีเพียบเลยทีนี้เราจะแต่งเพื่อให้เวลาขนส่งหรือว่าเวลาสมมุติเราจะใส่ถุงง่ายแล้วก็แต่งออก นี่นะ นี่ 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 เพียบเลยนี่ก็สามารถงอกมาได้อีกเพียบเลยเนี่ยดูดิ นี่ตาในนี้อีกเพียบเลย แล้วเราก็แต่งอย่างนี้ออกไป นะ นะ นี่ นี่ นะ นี่ เนี่ยพร้อมจะอบถุงแล้วครับนี่เรียบร้อยครับพร้อมจะอบถุงได้แล้ว อ่านี่สี่อันนี่เรามาดูความยาวของป้องครับมาดูดิ นี่ครับ นี่แต่ละป้อง วัดซะหน่อยไหม วัดไหม ดูดิครับ นี่ดูหนึ่งป้องดูมือ นี่ แปดเก้าสิบเซนแล้วครับ แปดเก้าสิบเซน มาดูความยาวครับเก้าสิบห้าเซนสบายเลย นะครับดูนี่ เก้าสิบห้าเซนสบายสบายนี่มาดูป้องนี้นะครับ ก็น่าใกล้เคียงกันครับประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เซนเก้าสิบเซน สบายสบายอ่าโอเคไผ่นวลไผ่นวลจักตอกไผ่ตาโปไผ่ ไผ่ไผ่พางนะครับทางพนัสก็ได้ข่าวว่าจะปัจจุบันเนี่ยหนึ่งปล้องเนี่ยประมาณสามสิบบาทถ้าซื้อปลีกนะถ้าจำนวนมากๆก็อาจจะลดลงมานิดหน่อยเช่นยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้เราฟังมานะครับแต่เราไม่ได้ไปขายเองหรอกครับนะโอเคครับขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ